กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านอีกครั้งนะเพราะผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงคลิปนี้เรามาดูเกม ชื่ออะไรนะเพิ่งพูดเมื่อกี้เลย Himeo to Saigo no Kishidan นะฮะก็แปลประมาณว่ากองกำลังพิทักษ์องค์หญิงอะไรประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับเป็นของค่าย GMO นะค่าย GMO นะก็ทำเกมมือถือญี่ปุ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกมจะเป็นแนวแบบ 3D แล้วการเล่นจะมีหลายแบบไม่ว่าจะแบบเดินในดันเจียน สู้ศัตรู ป้องกันฐานทัพของเราไม่ให้ใครมาโจมตีแตกอะไรอย่างนี้โจมตีปราสาทศัตรูคือมันมีหลาย มันมีระบบการเล่นหลายแบบตามเนื้อเรื่องไปนะฮะไปเล่นกันเลยดีกว่าคือเกมนี้เนี่ยระบบ เนื่องจากเป็นของ GMO เนี่ยเวลาเราเข้าเกมของ GMO มันยังไม่เข้าเกมเป็นครั้งแรกมันจะเข้าเหมือนกับเป็นเว็บของมันก่อนมันก็ถามว่าเฮ้ยเราจะเล่นแบบ ไม่เซฟข้อมูลไหมก็เลือกอันแรกนะหรือเราจะเล่นแบบใส่อีเมลและ password ใครที่อยากจะย้ายเครื่องไปเล่นเครื่องอื่นเนี่ยควรจะใช้อันล่างนะครับอันนี้ผมขอเล่นแบบไม่ย้ายเครื่องกันแล้วกันไปเลยดีกว่านะครับเนี่ยครับ GMO อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้คือ G เกะนะ แล้วเป็นเกมพอตนะฮะ เอาละนี่คือจะเป็น
姫王と最後の騎士団。
ก็เสียงค่อนข้างดังผมขอเบาหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับเกมนี้ก็ จะมีเว็บไซต์ของเขาด้วยอยู่เมนูตรงนี้นะแล้วก็จะมีแบบ social network ของเขาอะอยู่ตรงขวานะครับไม่ต้องสนใจเข้าไปเล่นเลย Tap to start แล้วก็จะมีเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ด้วยเล็กน้อยนะครับ โอเคใครที่กระตุกลอง refresh หน้าจอดูนะครับ เอาล่ะเราเริ่มเกมกันเลยมันโหลดเสร็จแล้วเนาะ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะก็จะมีภาพให้เราดูด้วยแบบ 3D นะฮะแล้วก็เราสามารถ skip ได้นะกด skip ไปเลยแล้วกันขี้เกียจดูตรงๆไม่อ้อมค้อมนะฮะ มาหนึ่งก็ให้ใส่ชื่อนะครับห้ามเกิน8ตัวอักษรนะครับ Shorty ละกันผมเคยใส่ไปแล้วด้วยนะครับ เอากดผิดไปกดเคลียร์ทำไมเนี่ยกดตกลงอยู่ข้างล่างนะครับตัวเบอเริ่มเทิมเลยไป ชื่อซ้ำได้ไม่มีพิษมีภัยไม่มีพิษมีภัยคือใช้ได้ว่างั้นเถอะ ก็มีในเรื่องนะฮะ ชื่อโมนิต้านะคนเมื่อกี้นะไม่ใช่ไอ้คนนี้นะ <laughs> คนนี้ไม่ใช่นะตาแก่จากที่ไหนไม่รู้นะครับแล้วเขาก็ให้เลือกฮีโร่ ก็แล้วแต่จะเลือกใครโรบินหรือโบนะครับ ก็รู้สึกจะเป็นนักดาบเหมือนกันเลือกผู้หญิงแล้วกันนะ ตัวละครก็จะอย่างเงี้ยเป็น 3D แล้วน่ารักน่ารักจะเป็นแบบนี้นะฮะไปเลย แล้วก็มีการดาวน์โหลดเป็นกระปิดกระปอย <laughs> กระปิดกระปอยกระปิดกระปอย เอาละนะครับ ก็คือจริงๆเกมนี้ระบบมันไม่เยอะแต่ว่าต้องดูดีๆนะ บางทีอาจจะทำให้เรางงได้ ดูดีๆว่ามันสอนว่าอะไร ถ้าตามไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูย้อนหลังนะฮะ เอาละมาที่อันนี้นะครับ เป็นเหมือนกับภารกิจ เนี่ยครับ ก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างเต็มเลย อันเนี้ยไปที่ธงก่อนนะครับ ธงก็คือเป็นเรื่องของการไปลุยภารกิจ ซึ่งจะมี2แบบ มี scenario กับอันนี้ จะเรียกว่าหอคอยก็กระไรอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นให้มันเปิด แล้วเราไปเล่นด้วยกันว่าสรุปมันคืออะไรนะครับ เนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบแผนที่อย่างเงี้ย ไล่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 เดินตามเนื้อหาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อหา เดินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆคุณเดฟคุณถามว่าออนไลน์หรือเปล่า ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ว่าต้องต่อเน็ตหรือเปล่า เพราะว่าผม test ไม่ได้ ถ้าผมปิดเน็ตทุกคนก็จะไม่เห็น ผมไม่เคยทดสอบตอนที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต เอางี้ก็แล้วกัน มันทำให้ผมไม่รู้ว่าเกมไหนออฟไลน์หรือออนไลน์นะฮะ อันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ใครที่รู้พิมพ์บอกนิดนึงนะฮะ ผมจะได้ บอกเพื่อนๆคนต่อไปได้นะครับ เอาละมาดูวิธีการเล่นกันนะฮะ มีวิดีโอให้ดูด้วยนะฮะ นี่เขาก็สอนเรียบร้อยเลยว่า กดตรงไหนก็ได้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วกดลากให้มันเดินได้ เห็นไหม พอไม่ต้องสอนแล้ว ผมเล่นเป็นละ ยังไม่หยุดสอนอีก กด skip ก็ไม่ได้ ไปเลย เอาละนี่นะฮะ กดเลื่อนได้เลยนะครับ นี่ไปเลย เห็นไหมโลกก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็น 3D นะครับ โมนิต้านะคนนี้ นี่ครับ เดินมาเจอเมืองฮะ ไป รออะไรล่ะครับ มี fairy fairy คือโมนิต้านั่นแหละ แล้วก็กลิ้งหลบได้ด้วยนะฮะ คือ flick เลื่อนไวๆนะครับ เป็นการกลิ้งหลบนะฮะ ไปเลย และอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ก็คือเข้าสู่โหมดโจมตีนะ ถ้าเป็นรูปดาบ ถ้าอันนี้คือมันจะเดินให้อัตโนมัตินิดนึง ใช้คำว่านิดเดียวนะ ใช้คำว่านิดเดียว กดค้างไว้ก็ได้ให้มันเดินเดินไป เริ่มเจอ monster แล้วนะครับ เนี่ย กดค้างให้มันเดินไปก็ได้ เดี๋ยวก็ผมตีเองแล้วกัน คือจริงๆไม่ต้องกดโจมตีอ่ะ เดินไปใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวมันตีเอง เพราะนั้นก็เกมนี้เราอาศัยการบังคับและอาศัยการอัปเกรดตัวละคร อุปกรณ์ของตัวละครให้มันแข็งแกร่ง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวดูแล้วเรามาเล่นแบบดูกันไปว่าเดี๋ยวจะมีระบบอะไรอีก ผมก็จำไม่ได้แหละ เล่นตั้งแต่วันแรกที่มันมาเลย แม่ และตอนนี้ก็น่าจะเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง ตีดิ ทำไมไม่ตีวะ โอ้โห ตีกันปุ้งปังปุ้งปังเลยนะ อีเพนกวิน อ้าว มังกรนะ แล้วไงล่ะ ผมเก่งอย่างชาวสปาร์ตันเข้าไปบวกวงใน skill ใช้ได้ด้วยนะฮะ อยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เขียวๆขึ้นมา มี cutscene เกิดขึ้นครับ สวยงามครับ อลังการ ควงไป 3-4 ที ตุ้ม มังกรหงายเงิบนะฮะ ก็ได้ของมาเต็มไปหมดเลย เป็นไงครับ นี่คือการเล่นของเกมนี้ระบบหนึ่ง แสดงว่ามันมีมากกว่านี้ ใช่ มันมีมากกว่านี้ คืออันนี้คืออย่างที่ผมบอกอะตอนแรกคือมันจะมีหลายแบบ อันนี้คือจะเป็นแนวแบบเดินตะลุย monster นะครับ ก็จะมีบอกครับว่าเราฆ่ามอนไปเท่าไหร่ damage ที่ได้รับเท่าไหร่ ตังที่ได้เท่าไหร่นะก็มีบอกนะครับ ก็ได้ของอะไรมา แล้วก็ได้การมังกรมานะครับ คือจะเรียกบอสก็ไม่ใช่หรอก <laughs> มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันสอนไง แล้วมันก็จะแจกการมังกรมา ซึ่งเกมนี้จะมีตัวละคร2รูปแบบ แบบที่เป็นคน คนเนี่ยจะใช้ได้ในเกือบทุกภารกิจ อีกแบบหนึ่งคือเมื่อกี้ที่เราได้มาเป็นมังกร มังกรก็จะใช้ได้เป็นบางภารกิจ ถ้าเป็นภารกิจที่บูล้างผ่านอย่างเงี้ย เราเอา monster ลงไปลุยไม่ได้ เราจะใช้ monster ในฐานะที่เป็นเหมือนกับการ์ด skill เท่านั้น เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวรู้เองนะ เล่นไปพร้อมกันเลยนะครับ stage clear นะ อันนี้เขาให้กลับมาที่ home นะครับ แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะ เป็นภารกิจเนาะ เมื่อทำอะไรสำเร็จก็มารับของตรงนี้ได้นะครับ รับเลย ได้ตั๋วมาครับ เปิดกาชาปอง และยังไม่ทันทำอะไร ก็ มีเรื่องของการดาวน์โหลดเกิดขึ้นนะครับ และอันนี้ก็มีการสอนนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะ ก็ถ้าใครอ่านออกจะช่วยได้เยอะนะครับ เอาละกลับมาที่ home แล้วกัน หน้า home จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งไม่เหมือนเกมอื่นเลย เกมอื่นจะแบบว่าโชว์ความอลังการของฉาก เกมนี้ไม่ครับ โชว์เป็นโปรไฟล์กับตัวละครหลักที่เราใช้ นะไล่กันเลยดีกว่า ไล่กันเลยดีกว่านะ เอาละนี่ครับ news อันนี้ก็คือจะเป็น ข่าวสารนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นภารกิจเนาะไปแล้ว ส่วนด้านบนนี้เป็นเหมือนอีเวนต์นะ เหมือนอีเวนต์นะครับ ด้านล่างก็เป็นโปรไฟล์ของเรา จะคอมเมนต์ก็ได้นะ คอมเมนต์แบบไปดูคนอื่นอะไรเงี้ย คอมเมนต์ได้แบบนี้เป็นต้นนะ นี่คือ home นะครับ มีเท่านี้ส่วนธงอันนี้ก็จะมี2อันใช่ไหม เราไปเล่นให้ผ่านด่าน 1-3 เลยดีกว่า เราจะได้รู้ว่าอันนี้คืออะไร ไปเลย เข้าไปด่าน 1-2 ครับ เราจะได้รู้ด้วยว่าภารกิจของด่านนี้จะเป็นอย่างไร ช่วงถามมาต่อไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกภารกิจหนึ่งสู้กันในห้องแคบนะครับ ซึ่งด่านนี้เราเอา monster มาลุยได้นะครับ เสียงดังไปหน่อยผมเบานิดนึงกัน หมายถึงเสียงที่ผมได้ยินอ่ะดังไป ด่านนี้ชิวๆอ่ะคือยืนรอที่จุดเกิดเลย เพราะว่ามี NPC คอยช่วยอยู่หลายคน นะยืนรอเลยเนี่ย เกิดมาตายเกิดมาตายมาดิ โอ้โหตายไป4ตัวนะ โอ้โห ยืนรอจุดเกิดแล้วครับมา ตายไปอีก2ตัวนะ เอ้ยนี่เป็นแมวถือค้อนนะ ใส่ชุดซามูไรโคตรเท่เลย ชนะแบบงงๆ โอ้โห ทำลายข้าวของด้วย โหดจริงๆโหดจริงๆ เอาล่ะ อันนี้ผ่านเรียบร้อยนะครับ สนุกดีเหมือนกันนะเล่นเพลิน มันมีหลายภารกิจไง ไม่ได้จำเจ โอ้ แล้วดูด่านนี้ได้ของมาเต็ม ซึ่งเป็นการ์ดตัวละครหมดเลย แถมอาวุธมาด้วย โอ้ สุดยอดจริงๆ ก็เดี๋ยวต้องไปจัดปาร์ตี้ เพื่อที่จะให้ในทีมเราเนี่ยมันมีหลายคนนะฮะ เอาละผ่านด่าน 1-2 แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดตี้ก่อนไม่รู้จัดตรงนี้ได้ป่ะลองดูดิ ได้นะครับกดเนี่ยมันก็จะกดตกข้างล่างได้เลยจัดทีมนะครับ มันก็ดาวน์โหลดอะไรไม่รู้ก็ไม่เป็นไรใส่ไปนะก็ ปิดก่อนอันนี้มันสอนนะเราก็ใส่ไปได้เลยเนี่ย อยากเลือกใครก็ใส่เข้าไปนะครับส่วนบางภารกิจอย่างที่ผมบอกเราเอา monster ไปไม่ได้เอา monster ไปไม่ได้ต้องบางภารกิจเท่านั้นนะครับ ไปเลยปาร์ตี้นี้แหละลุย ลุยกันต่อนะครับมีแมว4ตัวมาเป็นสมาชิกเรียบร้อยครับ โหลดนานจุงเบย แล้วดูแมวมันพูดดิพูดเหมือนกันหมดเลยภาษาไทยคือเมี่ยวนะฮะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเนี่ยตัวนอนหนูเนี่ย เข้าไปดิครับวงในครับรออะไรครับ รอใครสักคนตัดริบบิ้นใช่ไหมไม่ต้องครับเราเข้าวงในเลย ยังไม่ได้เห็นได้โจมตีเลยไอ้แมวเราตีหมดโอ้โห ดูสถานะสิ่งที่ศัตรูตายขึ้นกระจุยกระจายนะครับ โอ้โห เกิดมาอีกเกิดมาอีกเกิดมาอีกชอบนะโหฟันทีเดียวแล้วมีค้างด้วยฟันโดนมันโตอือชื่อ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 อย่างเงี้ย <laughs> คือสะใจดีอะดูแล้วสะใจดีอือชื่อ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  เกิดเข้ามาเยอะเกิดเข้ามาเยอะ เกิดมาอีกเกิดมาอีก เกิดมาอีก ผ่านเรียบร้อยแล้วด่าน 1-3 เป็นด่านที่ง่ายเหมือนเดิมนะ ก็ท่านผู้ชมไปเล่นกันต่อเองนะครับอย่างที่ผมบอกจะมีหลาย รูปแบบเพราะฉะนั้นดูนิดนึงว่า มันให้ทำอะไรนะมันให้ทำอะไรอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรมั่วเอานะมั่วเอา แมวขวดหน้าสั่นเลยนะคุณ HB Everything บอกนะ อันนี้ก็สอนเรื่องการใช้การ skill นะก็ บอสเอาไม่ให้บอสเดี๋ยว monster บางตัวเนี่ยมันเอามาใช้ในบางฉากไม่ได้แต่ใช้ในฐานะเป็น skill ได้อันนี้ที่ผมเกริ่นไว้เบื้องต้น วิธีการใช้ไม่มีอะไรหรอกก็แค่แบบกด skill แล้วก็ลากการ์ดมานะครับตัวละครนั้นก็จะออกมาช่วยเราโจมตีซึ่งมังกรเนี่ยเป็นตัวละครที่เราได้มา ตั้งแต่ด่านแรกเลยนะครับตั้งแต่ด่านแรกเลยนะ เนี่ยแหละครับคือการใช้ skill ของการ์ดที่เราติดมานั่นเองอ้าวนี่มันสอนแล้วครับใช้เลยนี่อันนี้นะโชะ กระลากมังกรไปอย่างนี้ครับนี่เป็นไง มังกรก็จะอยู่กับเราแป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะอยู่กับเราแป๊บหนึ่งนะช่วยโจมตีช่วยกดใช้ skill นะครับ เป็นไงล่ะ แดดิ้นไปเลยครับ ตายแต่ตายแต่ ตายให้หมดตายให้หมด มันให้ใช้อะไรอีกอะ ใช้ skill ไปหมดแล้วนี่ แย่เลย ตายซะตายซะ เอ้ยเฮือ hammer hammer ฮัน hammer ฮันเมอร์มั้งเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะ เป็นชื่อ skill ของไอตัวเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ก็เลือดเราลดไป 28% นะ ได้ตังค์1,000ตลอดเลยแม่ แล้วก็ได้เลเวลด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่เราเอาไปต่อสู้หรือการ์ดของ monster ที่เรากดใช้ skill ก็เรียกได้ว่า เอามาเถอะ level up ทั้งนั้น เรียบร้อยครับผ่าน 1-3 แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านล่างกันดีกว่าว่าอ้าว มี login bonus ครับ เลือกเลย เลือกไม่ได้ครับ มันจะสุ่มเปิดทีละอันนะครับ อันที่2เป็นอีเวนต์ไม่ใช่เป็นหอคอยนะ เป็นอีเวนต์นะครับ ก็จะอันนี้เป็นลุยป่าครับ ลองเข้าไปดูซิ
こんにちは。こんにちは。
นี่ quest คุยอย่างเดียวหรือไงเนี่ย แค่เข้ามาปุ๊บผ่านแล้วนะฮะ ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะ เป็น quest คุย ก็เดี๋ยวจะมีการต่อสู้ด้วย ก็ เอาเป็นว่า เป็นอีเวนต์น่ะ ก็อย่ามาลุยอีเวนต์ก็มาลุยกันเองนะครับ แล้วก็มีบอสด้วยเห็นไหมเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วตัวบังเอิบเลยนะ กดเข้าไปดูได้บอส เป็นไงบ้าง บอสจะเกิดขึ้น บอสเนี่ยจะเกิดขึ้น ทุกครั้งที่ผ่าน event stage มี2กรณี อันนี้ไม่เดาแล้วกัน จะเหมือนบางเกมคือเวลาเรา ผ่าน dungeon มีโอกาสเจอบอส หรือไม่ก็ผ่านชั้นนั้นแล้วเจอบอสด่านสุดท้ายอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ลองมาสู้กันเองดูแล้วกันนะ มีโอกาสเจอบอสนะครับกลับไปที่ home ก่อน นี่คือการต่อสู้ก็มี2แบบนะครับ อันที่3เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์และมาไล่ดูทีละอันเลยดีกว่า อันแรกก็จะเป็นเรื่องของการ อ๋อ คือเรากดเนี่ยหลายๆตัวได้ แล้วเราจะมีเมนูข้างล่างโผล่มาคือโอมังกาเสะคือจะหาอุปกรณ์ที่ดีที่สุดใส่ให้กับตัวละครที่เราเลือกอัตโนมัติ เป็นระบบอัจฉริยะว่างั้นเถอะ คือมันจะทำให้เราเองเลย มันจะใส่ให้เรียบร้อยเลยนะ ก็จะมีเอาไปขายด้วย ติ๊กปุ๊บกดขายก็มี ส่วนในนี้เป็นแปลว่าเติมเลือดนะ มันน่าจะแบบว่า มีแบบเลือดลดเลือดอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ ก่อนที่จะไปอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ มันเลือดเต็มอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่การแรกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครนะ อันที่2เป็นอุปกรณ์ที่เรามีนะ มีบอกด้วยใส่ที่อยู่ที่ตัวไหนบ้างนะครับ ก็ขายได้อย่างเดียวนะ ไม่ปรากฏว่าอัปเกรดได้นะ เดี๋ยวลองกดปุ่มสีฟ้าดูดิ ก็แค่บอกสถานะนะครับ ไม่ได้บอกเรื่องของการอัปเกรดนะครับ อันที่3อันนี้น่าจะอัปเกรดนะครับ มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการอัปเกรด ลองดูเลยครับ ก็คือเป็นการอัปเกรดตัวละครจริงๆด้วยนะก็จะเหมือนเกมอื่นคือเลือกการ์ดที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเป็นวัตถุดิบนะเป็นวัตถุดิบนะครับก็จะ สามารถอัปเกรดได้นะครับเท่านั้นแหละนี่คือเมนูที่3นะครับเมนูที่4เรื่องของระบบเพื่อนนะครับก็มีบอกว่าเพื่อนที่เรามีกับไปหาเพื่อนเท่านั้นเองนะครับเมนูสุดท้ายกาชาปองแหละก็ กาชาปองและอื่นๆด้วยไม่ได้มีกาชาปองอย่างเดียวอันบนสุดเท่านั้นที่เป็นกาชาปองนะเปิดเลยดีกว่า มีตั๋ว1อันนะครับลุ้นพรีเมียมนะฮะ เนี่ยครับ4ดาวนะครับโลเซลอตเต้นะชื่อนะครับชื่อน่าจะประมาณอิตาเลียนไม่ก็สเปน จะบอก Spanish ไง ไขเข้าไปเด็ก ได้3ดาวนะครับ ดิชี่นะฮะดิชี่โอเคก็มีแคปองหลายแบบนะก็เลือกแพ็กเกจได้ก็ดูด้วยว่าตังมีไหม ก็ดูได้ว่าตั๋วมีไหม เนี่ยตั๋วมีไหมมีอันเดียวเปิดเลย
回すわよ。
ได้เสื้อมาระดับ3ดาวเดี๋ยวนะนี่เสื้อจริงเหรอแทบไม่ได้ปกปิดอะไรเลยนะ ปิดแค่หัวนม นี่ก็จะเป็นกาจะปองนะครับอ่ะอย่างอื่นอันนี้เป็นของขวัญนะก็รับที่นี่ได้นะครับนี่คือซื้อเงิน cash นั่นเอง item ที่เรามีสารานุกรมและสุดท้ายเป็น option นะครับ option เกมนี้ก็ ไล่ทีละอันเลยอันแรกก็ option ชื่อเดิมนะครับสามารถที่จะปรับเสียงได้นะครับ แล้วก็ serial ได้โค้ดได้อะไรมา item code เนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่นะครับ Help ก็คือสอนการเล่นและอันนี้ก็คือเว็บไซต์หลักนะครับแล้วก็สุดท้าย support เกมนี้มีเท่านี้นะครับมีเท่านี้ เกมนี้มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตสรุปนิดนึงแล้วกันว่าเกมนี้เป็นแนวไหนก็สั้นๆนะเป็นแนวแบบ 3D Action นะซึ่งแต่ละด่านจะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปตัวละครก็น่ารักบ้องแบ๊วดีระบบน้อยไปหน่อย นั่นข้อเสียของมันคือระบบน้อยไปหน่อย โดยรวมก็โอเคอ่ะเต็ม10ผมจะให้ประมาณ7ใน7นะครับก็ทำไมถึง7ก็ได้กล่าวไว้แล้วในเบื้องต้นนะครับเอาล่ะสำหรับเกมนี้นะฮะชื่ออะไรนะ Himeo to Saigo no Kishidan นะฮะก็ชื่ออย่างยาวอ่านยากนิดนึงนะครับ